ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะล่าสุดเขาไปแจ้งความอุ๊งอิ๊งข้อหากบฏแล้วครับ นะสมชายแสวงการหรือนี่แหละนะ เขาไปแจ้งความเรียบร้อยอุ๊งอิ๊งนะครับ ข้อหากบฏต่อแผ่นดิน นะโทษถึงประหารชีวิต หนักหนาเลยอุ๊งอิ๊งเอ้ย นะ เขาเรียกว่า นะครับเวรกรรมตามสนองอุ๊งอิ๊ง <laughs> ใกล้จะได้ไปอยู่กับ uncle ฮุนเซนแล้ว <laughs> นะ ถ้าเกิดว่านะครับตัดสินมาเป็นกบฏแล้วโทษประหารเนี่ยโอ้โห นะมึงจะหนีไปไหนราคาเนี่ย ฮุนเซนเขาบอก เขาไป uncle ก็ช่วยหนูไม่ได้นะ uncle ฮุนเซน ไปเรียกว่า uncle นะ นะครับ uncle เดี๋ยวโทรใหม่ uncle ช่วยหนูด้วย uncle หนูจะโดนข้อหากบฏแล้ว uncle ฮุนเซนก็บอกเดิมไม่เป็นไรมาเลยมาเลยเดี๋ยวกูแฉอีก <laughs> แต่ไม่แน่นะไอ้ฮุนเซนนี่มันอาจจะรับก็ได้นะแต่มันจะขอผลประโยชน์ไงได้เลยมาเลยนะมาเลยมาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาทำอะไรเขาหวังผลตอบแทนหรอกไม่มีใครเขาช่วยมึงฟรีๆหรอกเห็นไหม นะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ย เดี๋ยวเราไปเพื่อนบ้านฮุนเซน เดี๋ยวเราไปเขาช่วยเราเขาช่วยเราฟรีๆไม่มีอ่ะ นะ เขาช่วยอะไรเขาหวังหมดอ่ะ นะเขาหวังผลตอบแทนหมด นะครับเขาหวังจะได้แผ่นดินเขาหวังจะได้เงินเขาหวังจะได้สมบัติมึงหมด นี่แหละ เป็นไงล่ะ นะครับเลี้ยงงูเห่าไว้ของแท้อุ๊งอิ๊งมึงนะพ่อมึงด้วยนะครับเขาเรียกว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอก นะ เนี่ยทำอะไร ไว้อะนะ เขาอยากได้ผลตอบแทนหมดแหละนะครับ ไม่มีใครเขาทำให้ฟรีๆหรอก นะ โอ้โห <laughs> น่าสงสารอุ๊งอิ๊งงานนี้คงจะได้ไปอยู่กับอาปูแล้วล่ะมั้งงานนี้นะ พ่อมาเขาเรียกว่าอะไรพ่อมากำลังแกฉันจริงๆฉันอยู่ของฉันดีๆก็อยู่ดีๆอยู่แล้วหมายฉันเป็นนายกโอ้โหตาย แล้วต่อไปจะเอาใครเป็นนายกอีกวะเนี่ยเอาลูกโอ๊กไหม <laughs> ลูกโอ๊กยังมีอีกหลายคนนะ ลูกมันเนี่ยยังมีอีกหลายคนไม่เป็นไร นะครับ นะโดนแค่ข้อหากบฏเองนะประหารชีวิตเอง นะครับ นะ อุ๊งอิ๊งเอ้ยอยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องหาราวใส่ตัว นะ นะครับจะได้เลี้ยงลูกโตไหมล่ะเนี่ยนะโอ้เวรกรรมต้องพัดพากจากลูกเหมือนนี่ปูแล้วล่ะมั้งเนี่ยปูต้องพัดพากจากลูกชายสุดที่รักนะเป็นเวลา 15-16 ปี น้องอุ๊งอิ๊งก็จะได้พัดพากจากลูกเป็นเวลาชั่วชีวิตโอ้จะได้เห็นลูกโตไหมเนาะน่าสงสารแต่นะ นะครับอยู่เลี้ยงลูกดีๆก็ดีอยู่แล้วนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ